โอ้ซื้อไว้แต่โดนละติจักบาทเนาะเพิ่นซื้อตะกี้เนาะ
ซื้อ500
เว้ย500จังได๋มันสิมาขายแพงแต่บัดนี้นี่ว่า130,000 140,000พุ่น โอ้ซื้อ500
เออ
ซื้อแต่โดนแล้วบ่
แต่โดนแล้ว
เว้ยจักปีแล้วเนาะเพิ่นซื้อ
แต่บ่ได้ตายพุ่น
ฮะ
แต่ข่อยบ่ได้ตายพุ่น
แต่เจ้าบ่ทันได้ตาย
เออ
เว้ย โอ้ยอยู่นี่ตายแล้วบ่
วาย ตายจะโดนแล้ว
เว้ย โอ้ย โอ้ยหาบ่ไปทั่วไร มันตายสิมาเว้าได้ มาหยังซั่นนี่พี่
มาหาหลอกคน
เราก็จะมาแต่เว้นเถอะ
ไว้เป็นอย่างที่เราจังเห็นครับ
โอ้ย หลอกก็มาแต่เว้นโพดก็หลอกยังมาขึ้นซั่นดอก อันนี้พระท่านได้คำอยู่เนาะ
เฝ้าหลอกเฝ้าไปนอนมันหนาว
โอ้ยหลอกก็เป็นตาย้านนะซั่นดอกกันบ่เป็นตาย้านน่ะ
ข่อยเป็นผีเด้อนางเด้อ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
ห่วย ว่า โอ้ยผีเด้อนางเด้อก็มีวันนี้แม่เป็นจังได๋ล่ะผีเด้อนางเด้อโอ้อันนี้คือหมอลำซิ่งกันบ่
ว่า
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ โอ้ยเป็นไปทั่วคนเฮาซุมื้อนี้ก็ได้ เอา ห่วยเอาเฮ้ยของแท้เว้ย